พิซซ่าที่อยู่ข้างบนนั่นก็คือกล่องโฟมซึ่งมีอุปกรณ์ จี พี เอส กับที่ทำให้มืออุ่นเพื่อป้องกันไม่ให้มันจับแข็งในอวกาศ ที่อยู่บนสุดนั่นคือกล้องถูกๆของเรา นี่คือเชื้อเพลิงจรวดของเราฮีเลียม เราอยู่กันในสวนสาธารณะที่พวกเราเรียกกันว่าแหลมคานาเวอรัล
เฮ้
เด็กๆจากสถาบันเพื่อความก้าวหน้าทางการศึกษาองค์กรทางวิทยาศาสตร์ซึ่งไม่หวังผลกำไรสำหรับเด็กๆที่มีพรสวรรค์
สวัสดีเด็กๆ
เอาคนไหนเพนฮะ
คนนั้นผมรู้ นี่
เราก็แยกไม่ออกเหมือนกันล่ะมาพบกับผู้กำกับของเราอีแวนส์บอนนี่
ผมแปลกใจมากนี่เป็นครั้งแรกที่ Penn and Teller จะขึ้นสู่อวกาศ ผมว่าในความสนใจวิทยาศาสตร์ของพวกเขา โครงการอวกาศก็น่าจะเกิดขึ้นในก่อนหน้า
นี่คือสกอตต์วิลลี่ผู้จะมาให้คำแนะนำกับเด็กๆ
ผมก็เป็นเด็กนักเรียนคนหนึ่งที่ชอบดูนาซาทีวีเวลาอยู่บ้านนะฮะใช่
พวกเราก็เหมือนกันแหละครับเราก็ทำ
พวกเราจะปล่อยบอลลูนขึ้นไปในอวกาศนะจะใช้บอลลูนซึ่งบรรจุฮีเลียม
จรวดมันแพงและก็อาจจะระเบิดขึ้นมาได้ทุกเมื่อเราก็เลยใช้ฮีเลียมในการที่จะขึ้นไปยังอวกาศครับมันเบากว่าอากาศเจ็ดเท่าเพราะฉะนั้นบอลลูนสูงสิบแปดฟุตของเราก็น่าจะมีแรงมากพอที่จะยกกล่องพิซซ่านักสำรวจผู้กล้าหาญและกล้องขึ้นสู่จุดหมายของเราที่ระดับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ฟิตเหนือพื้นดินซึ่งนั่นก็คือตรงขึ้นไป ยี่สิบเอ็ด ไมล์สู่ตอนกลางของชั้นบรรยากาศสตราโตสเฟียร์ของโลก
ทุกคนพร้อมไหม
พร้อมพร้อมแล้ว
เอาละขึ้นสู่อวกาศกันเลย
จนได้เวลาปล่อยยานแล้วพวกเราพร้อมจะมุ่งหน้าขึ้นสู่อวกาศไปกับบอลลูนและกล่องพิซซ่า เวลาลบหนึ่งนาที โอเคห้าสี่สาม
ห้าสี่สาม
สอง
สอง
สองหนึ่งฮ่าฮ่า
หนึ่ง ฮิวสตันพวกเราทะยานขึ้นแล้ว บอลลูนของเราลอยขึ้นไปในอัตรา ยี่สิบห้า ไมล์ต่อชั่วโมง
ดูสิ ดูสิ เล็กนิดเดียวเอง
ทำให้มันหายลับไปจากทีมงานภาคพื้นดินของเราอย่างรวดเร็วเราต้องพึ่งตัวเองกันแล้ว หนึ่งหมื่น ฟิตมันเป็นวันอากาศดีและจากตรงนี้ผมมองเห็นบ้านคุณได้เลย พอคุณขึ้นไปที่ประมาณ สองหมื่น ฟิตอุณหภูมิก็จะอยู่ที่ ยี่สิบ องศาฟาเรนไฮต์อากาศก็จะเจือจางลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะเกิดอะไรขึ้นถ้าพวกเราอยู่กันบนบอลลูนนะที่จริงแทนที่จะเป็นหุ่นจำลองร่าง
ที่สองหมื่นฟีตเนี่ย เคนกับเทเลอร์เนี่ยอาจจะรู้สึกมึนๆหรือว่าที่เราเรียกว่า hypoxic พวกเขาอาจจะรู้สึกหัวหมุนและไม่ว่าจะอะไรมันก็น่าสนุกไปหมด
โอ้ยหมวกของสกอตตลกจังแล้วแส้ของคุณจะไปไหนสละอีเดน่า
ที่เราสองหมื่นสี่พันฟีตเนี่ยพวกเขาจะเล่นกลร้ายๆกัน
นี่การ์ดคุณหรือเปล่าอุ๊ยลาก่อนการ์ด
พวกเขาจะหายใจไม่ออกพวกเขาจะเสียชีวิตที่ราวสามหมื่นในช่วงนั้น
อย่างน้อยเราก็ได้ทำสิ่งที่เรารักก่อนตายคือได้ยืนบนกล่องพิซซ่า ที่ ห้าหมื่นสองพัน ฟิตหรือระยะ สิบ ไมล์อุณหภูมิตกลงไปที่ลบหนึ่งร้อยองศาฟาเรนไฮต์และเราผ่านชั้นโทรโพสเฟียร์และเข้าสู่ชั้นที่สองของบรรยากาศชั้นสตราโตสเฟียร์ในขณะเดียวกันกลับไปที่ฮิวสตัน ทีมงานของเรา กำลังติดตามดูเราอยู่ทาง จี พี เอส
ตรงมานี่แล้วนะตอนนี้มันพัดขึ้นไปทางนี้แล้วใช่ไหมอ่ารู้สึกใช่ไหม
แต่พอขึ้นไปสูงๆอะฮะ
ได้อ่าพอขึ้นไปสูงๆนี่มันจะเกิดเปลี่ยนทิศทางมันจะกลับมาที่นี่อาจจะตกลงมาใกล้ๆเราก็ได้ทุกคนต้องออกไปช่วยกันหา
บอลลูนขึ้นไปใกล้ แปดหมื่นห้าพัน ฟิตอย่างรวดเร็ว และเราอยู่ที่ชั้นสตราโตสเฟียร์ซึ่งไกลมากพอที่จะมองเห็นสีดำของอวกาศแล้ว พวกเราทำได้แล้วบอลลูนของเราขึ้นมาอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ฟิตได้อย่างเป็นทางการแล้ว สูงจากพื้นโลกเกือบเกือบ ยี่สิบเอ็ด ไมล์ความมืดที่ไร้ขอบเขตของอวกาศและดวงอาทิตย์ที่ไม่มีการกรองไม่มีอะไรหยุดยั้งเราได้แล้ว เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะเราจะกลับสู่โลกกันยังไงล่ะทีเนี้ย
เมื่อขึ้นไปถึง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ฟิตข้างด้านนอกจะยืดออกยืดออกจนกระทั่งมันบางมากจนโมเลกุลแต่ละตัวมาชนทำให้เกิดปัญหาขึ้นและมันจะเกิดการระเบิดขึ้นทันที
เขาว่าอะไรนะบอลลูนเราจะระเบิดเหรอ โอ้พวกเราจะตกหวบลงมาด้วยความเร็วเกือบหนึ่งร้อยสิบไมล์ต่อชั่วโมงเหรอแล้วมีแผ่นลาเท็กซ์ซึ่งเมื่อก่อนเคยเป็นบอลลูนอวกาศมาหุ้มตัวไว้ในแค่ไม่กี่นาทีพวกเราก็จะตกถึงพื้นเออที่จริงแล้วคือ ยี่สิบสาม นาที ห้าสิบสาม วินาทีถ้าคำนวณนะอย่าลืมว่าเราตกจากที่สูงมากงั้นก็เดินหน้าไปเร็วๆหน่อยแล้วกัน แปดพัน ฟิต ห้าพัน ฟิต สามพัน ฟิต เราน่าจะมีร่มชูชีพกันซะหน่อยนะ หนึ่งพัน แปดร้อย ห้าร้อย หนึ่งร้อย และ โอ้
อ่านี่ทุกคนพวกเขาอยู่ทางนี้มาดูแล้ว
เพนแอนเทเลอร์รอดแล้ว
ใช่แล้ว
ผมเก็บนี่ไว้ได้ไหม
เป็นการเดินทางที่สนุกและก็ถูกด้วย คุณอาจจะสังเกตว่าการเดินทางในครั้งนี้ใช้เงินไปแค่หนึ่งในสี่ของ ห้าพันเจ็ดสิบเอ็ดดอลลาร์แปดสิบเซนต์นะครับแหมก่อนที่คุณจะจับเราที่ข้อเท้าห้อยหัวลงแล้วก็เขย่าเขย่าเขย่าให้เงินที่เราขโมยไปร่วงลงมาเนี่ยผมจะขอสารภาพว่าเราต้องปล่อยยานถึงสี่ครั้งเลยเหลวเป๋วสามครั้งอ่ะก่อนที่เราจะสามารถส่งพิซซ่าอวกาศขึ้นไปได้สำเร็จจนได้ครับ แม่สุดยอดจริงๆต้องขอบคุณพวกทีวีทั้งตากล้องแล้วก็ทีมงานนั่นแปลว่ากล่องพิซซ่าเพนแอนเทเลอร์อีกสามกล่องคงยังอยู่ที่ไหนสักแห่งบนโลกนี้ใครพบเก็บได้ช่วยบอกให้เรารู้หน่อยว่ามันลงมาที่ไหนตกลงนี่เราส่งกล่องพิซซ่าขึ้นไปที่ขอบอวกาศโดยใช้เงินน้อยกว่าที่นาซาใช้ซื้อรองเท้าคู่หนึ่งนั่นเหรอคุณคิดว่าไงล่ะให้ผมพาคุณออกมาจากตรงนั้นก่อนเทเลอร์แล้วกันเอาล่ะ มา เดี๋ยวนะ เอาออกมาจากแคปซูลแล้วโอ้โห โอ้เขาไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะเออเออดีดี เรียบร้อยแล้วออกมาแล้วครับ On the border.